จง ทานสัพพพุทธานุภาเวนะด้วย พระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วย นุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสตภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจง แก่ท่านทุกเมื่อเทินปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณา โดยแยบกายแล้วท่านบิณฑบาตเนวาทวายา ไม่ให้เป็นไปความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายน้ำมันดนายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิโภสนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวะเทวะอิมัสสกายาสัตถิติยา แต่ให้เป็น เพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายา ความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปลัตติยาเพื่อ แห่งความลำบากทางกาย อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ การทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว วันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตราจะมีภวิสติอนวัต จะพาสุวิหารโลจาติ อันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความ หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุขด้วย